อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 1 พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์ 1 ลำดับที่ 45 คลิป EP 45 พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์ 1 สังฆาทิเสส เรื่องภิกษุเสียดสีองคชาตบนที่นอนสองเรื่อง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งมีความประสงค์จะทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน จึงเสียดสีองคชาตบนที่นอนน้ำอสุจิเคลื่อน ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิก เราต้องอาบัติสังฆาทิเสสหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ พระองค์ตรัสถามว่า ภิกษุเธอคิดอย่างไร ข้าพระพุทธเจ้ามีความประสงค์จะทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุเธอต้องอาบัติสังฆาทิเสส เรื่องที่ 67 สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งมีความประสงค์จะทำให้น้ำอสุจิเคลื่อน จึงเสียดสีองคชาตที่บนที่นอน แต่น้ำอสุจิไม่เคลื่อน ท่านเกิดความกังวลใจว่า เราต้องอาบัติปาราชิก เราต้องอาบัติสังฆาทิเสสหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสถามว่าภิกษุเธอคิดอย่างไร ข้าพระพุทธเจ้ามีความประสงค์จะทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน พระพุทธเจ้าข้า ภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสส แต่ต้องอาบัติทุลใจ เรื่องที่ 68 ภิกษุ เรื่องภิกษุเสียดสีองคชาตกับนิ้วหัวแม่มือสองเรื่อง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งมีความประสงค์จะทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน จึงเสียดสีองคชาตกับนิ้วหัวแม่มือ น้ำอสุจิเคลื่อน ท่านเกิดความกังวลใจว่า เราต้องอาบัติสังฆาทิเสสหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสถามว่าภิกษุ เธอ คิดหรือไม่คิด เธอทำเอาหัว แม่มือ ทั้งสองข้าง เอาหัวแม่มือข้างใดข้างหนึ่ง เสียดสีองคชาต เธอต้องอาบัติสังฆาทิเสส เรื่องที่ 69 สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งมีความประสงค์จะทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน จึงเสียดสีองคชาตกับ นิ้วหัวแม่มือ แต่น้ำอสุจิไม่เคลื่อน ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้อง อาบัติสังฆาทิเสสหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ พระองค์ตรัสถามว่า ภิกษุ เธอ เสียดสีองคชาตเข้ากับหัวแม่มือ นั้น ครับ กับผม ทำอย่างนั้น ภิกษุ เธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเสส แต่ต้อง อาบัติทุลใจ เรื่องที่ 70 สุก วิสัตถิสิกขาบท ที่ 1 จบ 2 กัน กาย กาย กายสังฆ กายสัง สักขสิกขาบท นิทานวัตถุ 2 กาย สัง สักข สิกขาบท ว่าด้วยการถูกต้องกายกับมาตุคาม เรื่องที่พระ อุทายี 269 สมัยนั้น พระผู้มีพระ ภาคพุทธเจ้า ประทับอยู่ณ พระเชตวันอารามของ อนาถ บิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น ท่านพระ อุทายีอยู่ในป่า วิหารของท่านสวยงามน่าดูน่าชม ห้องกลางมีระเบียบรอบด้าน จัดเตียง ตั่งฟูกหมอนไว้เรียบร้อย ตั้งน้ำฉัน น้ำใช้ไว้พร้อม บริเวณวิหาร เตียนสะอาด ชาวบ้านจำนวนมากพากันมาชมวิหารของท่าน พราหมณ์คนหนึ่งกับภรรยาเข้าไปหาท่านพระอุทายีถึงที่อยู่กราบเรียนว่า พวกข้าพเจ้าอยากชมวิหารของพระพุทธเจ้า ท่านพระ อุทายีตอบว่า พราหมณ์ถ้าเช่นนั้นเชิญชมเถิด แล้วถือลูกกุญแจไข ลิ่มผลักบานประตูเข้าไปยังวิหาร พราหมณ์เดินตามหลังท่านพระ อุทายีเข้าไป ส่วนภรรยาก็เดินตามหลังพราหมณ์เข้าไป ขณะนั้นท่านพระอุทายีเดินไป เปิดบิดหน้าต่าง บางตอน เวียนรอบห้องแล้ว เข้ามาข้างหลังได้จับต้องอวัยวะเพศน้อยใหญ่ของ นางพรามณี ครั้งนั้นพราหมณีนั้นได้ชื่นชมยินดีกับท่านพระอุทายีแล้วกลับไป เมื่อท่านกลับไปแล้ว <coughs> พราหมณีได้เปล่งวาจาออกมาด้วยความดีใจว่า พระสมณะเชื้อสายศากยบุตรที่อยู่ในป่าเช่นนี้มีอัธยาศัยกว้างขวาง แม้พระอุทายีผู้เจริญที่อยู่ในป่าเช่นนี้ก็มีอัธยาศัยกว้างขวาง เมื่อพราหมณ์กล่าวอย่างนี้ นางพราหมณีจึงบอกกับพราหมณ์ว่า พระอุทายีนั้นจะมีอัธยาศัยกว้างขวางที่ไหนกัน พระสมณะอุทายีจับต้องอวัยวะน้อยใหญ่ของดิฉัน เหมือนที่ท่านจับนั่นแหละ พอได้ทราบเช่นนั้นพราหมณ์จึงตำหนิประณามโพธนาว่า พระสมณะเชื้อสายศากยบุตรเหล่านี้ ไม่มียางอายทุศีล ชอบกล่าวเท็จ แต่ก็ปฏิญาว่า <coughs> ประพฤติธรรม ประพฤติสงบ ประพฤติพรหมจรรย์ พูดจริง มีศีล มีกัลยาณธรรม พวกเธอไม่มีความเป็นสมณะ ไม่มีความเป็นพราหมณ์ ความเป็นสมณะ ความเป็นพราหมณ์ ของพวกเขาเสื่อมสิ้นไปแล้ว พวกเธอจะเป็นสมณะเป็นพราหมณ์ได้อย่างไร พวกเธอประกาศ จากความเป็นสมณะ ปราศจาก พวกเธอปราศจากความเป็นสมณะ ปราศจากความเป็นพราหมณ์ ไฉนพระสมณะอุทายีจับต้อง อวัยวะน้อยใหญ่ของภรรยา เราเล่า ต่อไปหญิงผู้มีตระกูล ลูกสาวผู้มีตระกูล หญิงสาวผู้มีตระกูล หญิงสะใภ้ผู้มีตระกูล สาวใช้ผู้มีประจำตระกูลจะไม่กล้าไปอารามหรือวิหารเป็นแน่ เพราะถ้าพวกเธอไปก็จะต้องถูก พระสมณะเชื้อสายสักยบุตรประทุษร้ายเอา ภิกษุทั้งหลายได้ยินพราหมณ์ ตำหนิประณามโพธนา บรรดาภิกษุผู้มักน้อยสันโดษมีความละอาย มีความระมัดระวังใฝ่การศึกษาจึงตำหนิประณามโพธนาว่า ไฉนท่านพระอุทายีจึงถูกต้องกายมาตุคามเล่า ครั้นภิกษุทั้งหลายตำหนิพระอุทายีโดยประการต่างๆ แล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์ บัญญัติสิกขาบท ดังนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุแล้ว ทรงสอบสวนถามพระอุทายีว่าอุทายี ทราบว่าเธอถูกต้องกายกับมาตุคามจริงหรือ ท่านพระอุทายีกราบทูลว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคทรงตำหนิว่าโมฆะบุรุษ การกระทำอย่างนั้นไม่สมควรเลย ไม่คล้อยตาม ไม่เหมาะสม ไม่ใช่ กิจของสงฆ์ ใช้ไม่ได้ ไม่ควรทำ ไฉนเธอจึงถูกต้องกายกับมาตุคามเล่า เราแสดงธรรมโดยประการต่างๆ เพื่อคลายความกำหนัด มิใช่เพื่อความกำหนัด เราบอกการระงับความกลัดกลุ้ม เพราะกามไว้โดยประการต่างๆ มิใช่หรือ การกระทำอย่างนี้มิได้ทำให้คน ที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส ขึ้นเลย หรือทำที่คนเลื่อมใสอยู่แล้วให้เสื่อมความเลื่อมใสยิ่งขึ้น ได้เลยที่จริง กลับจะทำให้คนที่ไม่เลื่อมใสก็ไม่เลื่อมใสไปเลย คนที่เลื่อมใสอยู่แล้วบางพวกก็จะกลายเป็นอื่นไป ตรัสโทษแห่งความเป็นผู้เลี้ยงยาก คุณแห่งการ ปรารภความเพียร แล้วทรงแสดงธรรมิกกถาแก่ภิกษุทั้งหลายให้เหมาะสมกับเรื่องนั้น ด้วย จึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดง ดังนี้ 2. กายสังสัคคสิกขาบท สิกขาบท วิภังค์ พระบัญญัติ 270 ก็ภิกษุใดถูก ราคะครอบงำแล้วมีจิตแปรปรวน ถูกต้องกายกับมาตุคามคือจับมือ จับช่องผมหรือลูบคลำอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นสังฆาทิเสส เรื่องพระ อุทายีจบ บท สิกขาบทวิภังค์ 271 คำว่าก็ใด คือผู้ใดผู้เช่นใด นี่ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ก็ ใด คำว่าภิกษุ มีอธิบายว่า ที่ชื่อว่าภิกษุ เพราะเป็นผู้ขอ นี่ ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุ ในความหมายนี้ ที่ชื่อว่าถูกราคะครอบงำแล้วคือ มีความยินดีเพ่งเล็งมีจิตรักใคร่ คำว่าแปรปรวน มี ความว่า มีจิตกำหนัดแล้วชื่อว่าแปรปรวนบ้าง จิตโกรธแล้วชื่อว่า แปรปรวนบ้าง จิตหลงแล้วชื่อว่าแปรปรวนบ้าง แต่จิตกำหนัดแล้วพระผู้มีพระภาคทรงประสงค์ว่าแปรปรวน ในความหมายนี้ที่ชื่อว่ามาตุคามได้แก่หญิงมนุษย์ ไม่ใช่นางยักษ์ไม่ใช่นางเปรต ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานตัวเมีย หญิงมนุษย์นั้นโดยที่สุดกระทั่งเด็กหญิงซึ่งเกิดในวันนั้น หญิงโตกว่านี้ไม่ต้องกล่าวถึง คำว่ากับ คือโดย ความเป็นอันเดียวกัน คำว่าถูกต้องกายคือ ท่านกล่าวถึงความประพฤติล่วงเกิน ที่ชื่อว่ามือหมายเอาตั้งแต่ข้อศอกไปถึงปลายเล็บ ที่ว่าช่องผม ที่ชื่อว่าช่องผมได้แก่เส้นผมล้วนๆหรือแซมด้วยได้ หรือแซมได้ แซมดอกไม้ แซมเงิน แซมทอง แซมแก้วมุกดา หรือแซมแก้วมณี ที่ชื่อว่าอวัยวะ คือ ยกเว้นมือและซ่องผม นอกนั้น ชื่อว่า อวัยวะ พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์สังฆาทิเสสบทภาชนี มาติกา 272 จับต้องลูบคำ ลูบลงลูบขึ้น จับกดลง จับให้เงยขึ้น ฉุดมาผลักไป นวดบีบจับต้อง ที่ชื่อว่าจับต้อง คือกิริยาเพียงแต่ลูบคำ ที่ชื่อว่า ลูบคลำคือ ลูบคลำไปทางโน้ม ทางนี้ ที่ชื่อว่าลูบลงคือ ลูบลง เบื้องล่าง ที่ชื่อว่าลูบขึ้นคือลูบขึ้นเบื้องบน ที่ชื่อว่าจับกดลงคือจับโน้มลง ข้างล่าง ที่ชื่อว่าจับให้เงยขึ้นคือจับให้เงยขึ้นข้างบน ที่ชื่อว่าฉุดมาคือลังมา ที่ชื่อว่าผลักไปคือผลักออกไป ที่ชื่อว่านวดคือจับอวัยวะแล้วบีบนวด จับอวัยวะแล้วบีบนวด ที่ชื่อว่าบีบคือบีบรับกับผ้าหรืออาภรณ์บางอย่าง ที่ชื่อว่าจับคือลักษณะ เพียงแต่จับ ที่ชื่อว่าต้อง คือลักษณะเพียงแต่สัมผัส ที่ชื่อว่า เป็นสังฆาทิเสส ความว่าสำหรับอาบัตินั้น สงฆ์เท่านั้นให้ปริวาส ชักเข้าหาอาบัติเดิม ให้ มานัตและเรียกเข้าหมู่ คณะ ก็ทำไม่ได้ ภิกษุรูปเดียวก็ทำไม่ได้ ฉะนั้นจึงตรัสว่าเป็นสังฆาทิเสส คำว่าเป็นสังฆาทิเสสนี้ คือเป็นการขานนามเป็นชื่อของหมวดอาบัตินั้น เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าเป็นสังฆาทิเสส กัน กายสัง สัคคสิกขาบท บทภาชินี ภิกขุ เปยละ หญิง 273 1 เป็นหญิง 2 ภิกษุสำคัญว่าเป็นหญิง และมีความกำหนัด 3 ภิกษุใช้กายจับต้องลูบคลำลูบลงลูบขึ้น จับกดลง จับให้เงยขึ้น ฉุดมาผลักไป นวดบีบจับ ต้องกายของหญิง ต้องอาบัติสังฆาทิเสส 1 เป็นหญิง 2 ภิกษุไม่แน่ใจว่าเป็นหญิงมีความกำหนัด 3 ภิกษุ ใช้กายจับต้องลูบคลำจับต้องกายหญิง ต้องอาบัติทุลใจ 1 เป็นหญิง 2 ภิกษุสำคัญว่าเป็นบัณเฑาะและมีความกำหนัด 3 ใช้กายจับต้องลูบคลำจับ ต้องกายหญิง ต้องอาบัติทุลใจ 1 เป็นหญิง 2 ภิกษุสำคัญว่าเป็นชายและมีความกำหนัด 3 ภิกษุใช้ กายจับต้องลูบคลำจับ ต้องกายหญิง ต้องอาบัติทุลใจ 1 เป็นหญิง 2 ภิกษุสำคัญว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานและมีความกำหนัด 3 ภิกษุใช้กายจับต้องลูบคลำจับต้องกายหญิง ต้องอาบัติทุลใจ บัณเฑาะ 1 เป็นบัณเฑาะ 2 ภิกษุสำคัญว่าเป็นบัณเฑาะและมีความกำหนัด 3 ภิกษุ ใช้กายจับต้องลูบคลำจับ ต้องกายของบัณเฑาะต้องอาบัติทุลใจ 1 เป็นบัณเฑาะ 2 ภิกษุไม่แน่ใจว่าเป็นบัณเฑาะและมีความกำหนัด 3 ภิกษุใช้กายจับต้องลูบคลำจับ ต้องกายของบัณเฑาะ ต้องอาบัติทุกกฏ 1เป็นบัณเฑาะ 2ภิกษุสำคัญว่าชาย ภิกษุสำคัญว่าเป็นชายและมีความกำหนัด 3ภิกษุ ใช้กายจับต้องลูบคลำจับ ต้องกายบัณเฑาะต้องอาบัติทุกกฏ 1เป็นบัณเฑาะ 2ภิกษุสำคัญว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานและมีความกำหนัด 3ภิกษุใช้กายจับต้อง ลูบคลำจับต้องกายของบัณเฑาะ ต้องอาบัติทุกกฏ 1เป็นบัณเฑาะ 2ภิกษุสำคัญว่าหญิงและมีความกำหนัด 3ภิกษุใช้กายจับต้องลูบคลำจับ ต้องกายของบัณเฑาะ ต้องอาบัติทุกกฏ พระวินัยมหาวิภังค์ สังฆาทิเสส 1เป็นชาย 2ภิกษุสำคัญว่าเป็นชายและมีความกำหนัด 3ภิกษุใช้กายจับต้องลูบคลำจับต้อง กายของชายต้องอาบัติทุกกฏ 1เป็นชาย 2ภิกษุไม่แน่ใจว่าเป็นชายและมีความกำหนัด 3ภิกษุ ใช้กายจับต้องลูบคลำจับ ต้องกายชายต้องอาบัติทุกกฏ 1เป็นชาย 2ภิกษุสำคัญว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน และมีความกำหนัด 3ภิกษุใช้กายจับต้องลูบคลำจับ ต้องกายของชายต้องอาบัติทุกกฏ 1เป็นชาย 2ภิกษุสำคัญว่าเป็นหญิงและมีความกำหนัด 3ภิกษุ ใช้กายจับต้องลูบคลำจับ ต้อง กายของชายต้องอาบัติทุกกฏ 1เป็นชาย 2ภิกษุสำคัญว่าเป็นบัณเฑาะ และมีความกำหนัด 3ภิกษุ ใช้กายจับต้องลูบคลำจับ ต้องกายกับชาย ต้องอาบัติทุกกฏ สัตว์เดรัจฉาน 1เป็นสัตว์เดรัจฉาน 2ภิกษุสำคัญว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานและมีความกำหนัด 3 ภิกษุใช้กายจับต้องลูบคลำจับ ต้องกายของสัตว์เดรัจฉาน ต้องอาบัติทุกกฏ 1เป็นสัตว์เดรัจฉาน 2ภิกษุไม่แน่ใจว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานและมีความกำหนัด 3ภิกษุใช้กายจับต้องลูบคลำจับต้องกายของสัตว์เดรัจฉาน ต้องอาบัติทุกกฏ 1เป็นสัตว์เดรัจฉาน 2ภิกษุสำคัญว่าเป็นหญิงและมีความกำหนัด 3ภิกษุใช้กายจับต้องลูบคลำจับ ต้องกายของสัตว์เดรัจฉาน ต้องอาบัติทุกกฏ 1เป็นสัตว์เดรัจฉาน 2ภิกษุสำคัญว่าเป็นบัณเฑาะและมีความกำหนัด 3ภิกษุ ใช้กายจับต้องลูบคลำต้องของ สัตว์เดรัจฉาน จับต้องกายของสัตว์เดรัจฉาน ต้องอาบัติทุกกฏ 1เป็นสัตว์เดรัจฉาน 2ภิกษุสำคัญว่าเป็นชาย มีความกำหนัด ภิกษุใช้กายจับต้องลูบคลำจับต้องกายของสัตว์เดรัจฉาน ต้อง อาบัติทุกกฏ จบ คลิป 45 อ่านพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 1 พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์ 1 ลำดับที่ 45 จบ